ก่อนปิดร้านครับผม มีลูกค้ามาลองรถครับผม ถึกเป็นถึกสายไฟมาเลยเด้อ เด้อ สายไฟ <laughs> มายกมาไกล ฮะ เดี๋ยว ยังก่อน ว่าไหนก่อน
ได้อยู่ครับระบบผ่านอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าธ.ก.ส.หรือไฟแนนซ์เขาสิให้บ่
มีเหลี่ยมน้ำด้วยนี่
ครับตัวนี้ ราคาก็360,000เป็นรอบ
เจ้าอยู่ไสเนี่ย
อยู่ห้วยแองเฮานี่ครับ
เด้อ ราคาก็36กันละ
แม่น
เฮ็ดจังไดบัดนี้
คือเดี๋ยวนี้รอเอาให้น้องเขาถ่ายคลิปให้รอ ให้ ธ.ก.ส. ส่งให้ ธ.ก.ส. แต่ ธ.ก.ส. ไว้ให้ไฟแนนซ์
ครับผม
พอถามไฟแนนซ์เขาแล้วไฟแนนซ์
อัดคลิปได้อยู่เนาะ อัดคลิปเจ้าเนาะ เพราะว่าผมลง YouTube ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับ บ่เป็น
หน้าออกคลิปได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับ
โอเค FC อยู่วะ
FC อยู่ครับ
ถืกใจบ่
ถืกใจอยู่ครับผม
สิไปเสนอ ธ.ก.ส. บ่
สิไป ธ.ก.ส. นั่น ธ.ก.ส. เขาไว้ผ่านอีก อันเดียวอีกไฟแนนซ์ พอไฟแนนซ์เขาว่าให้อยู่แต่ว่าคันราคาสูงกว่า 40 เขาสิบ่ให้
โอ้ น้ำมันเบิดเลยเนี่ย
จะได้อัดคลิปไปบ่หั่น ฮะ หน้าออก YouTube ได้บ่เนี่ย หน้าออกคลิปได้อยู่เนาะ
ปลาแม่ ปลาบ่อนแม่
น้ำมันน่าจะเบิด
ครับผม
เอา เดี๋ยวลองไปเสนอเพิ่นก่อนต่อ
ครับ
เอาคลิปไป
จักมื้อล่ะ คิดว่ารู้เพิ่น
เพิ่นนัดวันที่ 12 ครับ
โอ้ อันนี้เอาคลิปไปเพิ่นนั่นวะ
แม่น
เขาไปหาเพิ่นแล้วติ มื้อเช้ามื้อวานคือจังได๋
ไปก่อนหน้านั้นแล้ว บัดทีนี้หมู่บ้านว่าสิทั้งพากันตั้งใจมาเล่นนั่นล่ะ ว่าแม่นพากันไป ว่าแม่นร้านตั้งอีกเส้นหนึ่ง ผมบ่ฮู้ ขี่กายมานี่ เอ้า คือคุณเทร้านนี้แต่ดอก
มื้อวานก็มาบ่
หมู่บ้านก็มาครับ หมู่บ้าน
เอ้า คือมันสตาร์ทบ่ติด บ่เขาสตาร์ทติด
ผู้หนึ่งมาสตาร์ทว่าสตาร์ทบ่ติดเนี่ย ผู้หนึ่งมา
เด้อ เด้อ พออาทิตย์ว่ากะว่ารู้เพิ่น
นะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งรู้เพิ่นบ่
เพิ่นว่าอาทิตย์หนึ่งนี่ครับ
ได้การเนาะ
แต่ว่า เอา บ่ได้ เดี๋ยวทางไฟแนนซ์เขาบอกว่ารถมือสองก็เอาได้
ครับ
ที่ว่าได้เกียงดีหรอกกะ
ทำงานได้
ราคาแม่นทำงานได้เนาะ ราคาอย่าเกิน 40 ขึ้นไป
อ๋อ
เกิน 40 ขึ้นไปก็บ่ให้
บ้านใดก็เจ้าอยู่เมื่อกี้
ห้วยแองครับ ตำบลห้วยแองเลย
อำเภอ
เลยอำเภอเมืองสารคามครับ อ๋อ เลยหม่องที่ว่าเขาแข่งเรือตายกันเลยไป
บางตำตอม่อ
แม่นครับเลยไปอีก
ของปีกาย
5 กิโล
เอาก็ขี่รถลัดไปนี่ ตัวนี่แล่นข้างซี่ไปนี่ตอนบ่
แม่นครับ จาก GPS มันมานี่ 27 กิโล แต่ว่าวันที่ขาออกขามานี่มันไปรับน้องอยู่บ้านหนองโสบ บ่มีผู้มาถ่ายคลิปให้ โทรศัพท์เอาของหมดแบตบ่ล่ะ ไปงานเลิกงาน
ได้คลิปแล้วเนาะ
เจ้ามีเมียบ่เนี่ย
บ่ครับ
บ่มีเมียเลย ใส่
หัวแต่เกณฑ์ทหารปีวันครับ
เสี่ยวไปยังไปขุดดินแล่นรถดำบ่
แม่นครับ ก็เป็น
เกณฑ์ทหาร 22 ปี
เกณฑ์แล้วครับ เกณฑ์ปีวัน
โอ้
โอ้ย เจ้าได้ 21 ปีแล้ว
แม่นครับ ที่เขา 22 นี่ล่ะ เดือนกุมภานี่ครับ
เป็น FC บ่เนี่ย
FC แล้วครับ ติดตามอยู่เลย จักเด้อ อย่างนั้น
<coughs> FC อยู่ใกล้ๆเฮาก็หลายอยู่เนาะ เพิ่นก็เบิ่งอยู่เด้
น่าสิรุ่นเดียวกับบักปาม ผูกเสี่ยวกับบักปาม
<laughs> บักปามก็ 21 ปีแล้วเด้ เออ บักปามบ่ทัน
ส่ำกันละ
ว้า หาบ่
ปีนี้เพิ่นคัดเลือกปีกายนี่ว่า
เต้
หาเกี่ยวข้าวไปนำ ลางเทื่อไปนำโคตาน้อย ไปขึ้นรถขับรถเกี่ยวใหญ่ลางเทื่อ ลางเทื่อหน้าแล่นดินเจ้าของบ่มีงาน ไปขับรถไถเพิ่น ขับแม็คโครจังซี่ครับ ขับรถดำ
ก็เลยอยากได้รถแม็คโคร
แม่น ก็เลย
ก็เลยไปคุยกับ ธ.ก.ส.
แม่นครับ
ก็เลยว่าเพิ่นก็เลยบอกให้อัดคลิปไปเบิ่ง
ครับผม
เอา อัดไปเบิ่งตั๊วเนาะ
มันสิค่ำ มันสิค่ำแล้ว
แต่
เออ มันขี่มอเตอร์ไซค์มา
แต่มันกลับ มันค่ำแล้ว
ไปนี่ พากันไปร้อยเอ็ดต่ออีกครับ
ไปหยัง
ไปเล่นในเมืองร้อยเอ็ด
เที่ยว
แม่นครับ เที่ยว เฮ็ดงานใหญ่ต้องหาออก
เฮ็ดงานหยัง เฮ็ดงานหยัง
เฮ็ดงานอ่างครับ ชลประทานของหลวงยามาร้อยเอ็ด แต่ว่าเฮ็ดอยู่อ่าง อ่างเฮา พ่อผมก็เข้าเฮ็ดงานอยู่หั่น บัดนี้เฮ็ดงานจบมื้อนี้ล่ะ ได้เขาตรวจมื้อนี้ล่ะ
เจ้
ก็เลยพากันได้เลิก ค่ำอยู่ว่าซั่นดอก ก็เลยไปฮับนี่ ไอ้นี่เลิกโรงเรียนพอดี
ชื่อว่าจั่งใด FC เนี่ย
อาร์มครับผม
อาร์ม
แม่นครับผม
โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
สีบุญเลี้ยงครับ
เออ
มันพาอยู่
ไปกลับมันค่ำแล้ว โอเค thank you สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม มาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทย ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
มอไซค์